สภาพ
สภาพ
มันขาดซื่อ
อันแนวเอาอันขาดมาเนาะ
ดูเฮ็ดเนาะ
แม่อันแม่ครัวอยากหนูว่าแนวนี้
เลี้ยงอยู่บ่ล่ะนี่
บ่ บ่เลี้ยงดอกค่ะ อืม
แม่ครัวอยาก
อ๋อ เพิ่นพันแน่นแน่น
เออเฮาต้องพันแน่นๆ
คือจั่งเคยพันอยู่นะ
เคยพันเบิดนั่นล่ะมีรัฐเราให้ผ้าเฮ็ดมีแต่ลืม
มีมียายได้ก็คนมาเฮ็ดกินนั่นบ่
โอ้ยเฮ็ดตลอดบ่เคยซื้อ
เราบ่เคยซื้อเลยน่ะ
พอซื้อมา
ซื้อกินบ่แซ่บ
ร้านเพิ่นบอกว่าทำไมไส้มันไม่มีผักไม่มีนั่นไม่มีนี่เลยอันบักน้อยๆนั่นก็ดีจะแม่นปากมันสูง
เขาปั่นบ่
เออทั้งสองคนน่ะน่ะทั้งเขาวปั่นทั้งหยังนั่น
เออ
เออ
เอาไข่ใส่ติด
ยายยายดาเฮ็ดแซ่บแม่นบ่มีผัก่มีหยัง
แซ บอยู่เฮือนเฮานี่แซ่บ
มีผักมีหยังอะไรแซ่บเพิ่นว่าบ่
แม่นกีกีเขาก็คือกันไปซื้อเขาจะแม่นบ่เสีย
อันนั้นประหยัด
อยู่เฮือนเฮาอุ้ยจะแม่นเฮ็ดเอาบ่ประหยัดคัก
มันจะแม่นประหยัด ใส่เด้อเบิ่งใส่อิหยังแหน่ก็บ่รู้
เฮ็ดเอาประหยัดกว่าบ่
แฮงลงทุนหลาย
ยังน้องรุ่นหลายอุ้ยเฮาคือเฮ็ดอันยาวเถอะ
มันก็มันก็ มันก็แซ่บเนาะ
มึง
เขาเฮ็ดเขาเขาเฮ็ดเขาใส่เครื่องหน่อยก็บ่แซ่บเฮามาเฮ็ดเฮาเหงาคือเขานั่น
จักแม่นขี้หาย
ตักออกหลายๆโลดเออแป้งเรามันแตกแล้วเราก็ตักออกหลายๆเออใส่น้อยๆนั่นล่ะห่อมันเข้าข้างในไว้ก่อน
เพิ่นมีแต่ห่ออันสั้นๆเฮาเฟ้อเวออยู่ผู้เดียวพุ่นน่ะบักยาวน่ะ
เอาไปห่อขายได้เลย
แม่นบ่
อืมลูกอย่าเอาหลายเอาเสียหลายมันสิวิ่ง
โอ้ เดี๋ยวข้อยเซาเฮ็ดร้านเสริมสวยแล้วล่ะข้อยสิมาห่อเปาะเปี๊ยะทอดขาย
มันสิวิ่ง มันสิวิ่ง
อู้แตกบาดนี้
มีแต่อีนี่ล่ะมันทอดขายบ่ได้
โอ๊ย เบิ่งพู้นน่ะ
เฮาละแข่งเข้าป่าเถาะพุ่นน่ะ
โอ๊
เอาเอาเอาไข่ทาแล้วก็เอาใส่โหลด
เอาเอาผ้ามา เอาบ่
เออไข่ทาแล้วก็ใส่โหลด
เฮ็ดใหม่บัดนี้ให้มันแตก
เอาไปทอดมันสิบ่อันนี้ออกบ่เอื้อดวง
บ่บ่ ว่าแต่มันติดเท่านั้น มันอยู่ในหันล่ะ
โอ๊ย จักแม่นคือ
ไข่ก็ใส่บักหลายหนึ่งบ่เมืองบาทเมืองเมืองเขาใส่
โอ๊ย จักแม่นคือคนคัก
ถ้าเราถมไว้ข้างล่างพุ่น
เอาเครื่องไว้
โป๊ะโป๊ะ
เออปกหมู่ไว้
อุ๊ยบ่อยู่.